ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย กับผมบพสมพงษ์คนละเอียดมื้อนี้ก็ขออนุญาตพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์เอ่อมาเว้าเรื่องเอ่อวันสงกรานต์ เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอีสานเออครับ ครั้งที่แล้วอืมก็ขอย้อนไปครั้งที่แล้วครับแต่มาฮอดตอนนางทุ่งสาทีวีได้เป็นมหาสงกรานต์เนาะครับเออแต่บัดนี้ก็มาเบิ่งว่านางทุ่งสาทีวีนี่สิได้เป็นนางมหาสงกรานต์ในปีนี้บ่เพราะว่าปีนี้ถือวันอีหยังสงกรานต์เบิ่งแล้วเป็นวันอาทิตย์พอดีคุณพ่อคุณแม่เป็นวันอาทิตย์พอดี นางทุ่งสาทีวีก็เลยสิเป็นนางมหาสงกรานต์บัดที่เนี่ยได้แล้วดีนางสงกรานต์บาดนี้เอาบาดนี้เอาประจำเป็นอ่านางสงกรานต์มาแล้วอืมมีมาแล้ว บาดนี้เราต้องย้อนไปถึงมื้อหนึ่งอีกก่อนก่อนสงกรานต์แต่ประเพณีอีสานเฮาอีพ่ออีแม่เอิ้นว่าจังไดบัดมื้อเนาว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นมื้อเนาเด้อืมมื้อเนาก่อนสงกรานต์มื้อหนึ่งอีกคำหนึ่งบัดประเพณีเปิงบ้านแต่ละบ้านก็ถือเอาว่ามื้อเนานั่นน่ะก่อนสงกรานต์มื้อหนึ่งคือมื้อเอาพระลง เตรียมเอาพระพุทธรูปอืมหรือบางบ้านเปิงบ้านเพิ่นก็สิเตรียมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้าในหมู่บ้านนั่นล่ะมาเตรียมไว้เพื่อสิลงสรงน้ำพระสงฆ์ก่อนจึงลงพระพุทธรูปจังซี้อันคือมื้อเนาบาดเอาสาเหตุบาดมาต่ออีพ่ออีแม่ได้มื้อเนาแล้วคือวันเสาร์แต่วันสงกรานต์คือวันอาทิตย์บ้านนี่ก็สิมาย้อนถึง เออ เกจิอาจารย์พ่อแม่ปราชญ์เมธีผู้เพิ่นได้บันทึกไว้ในคัมภีร์ทำนายไว้เนาะคุณพ่อคุณแม่แต่ละปีแต่ละเดือนมื้อใดเป็นมื้อเถลิงศกปีขึ้นปีใหม่เอ่อวันสงกรานต์หรือ นางสงกรานต์สิมาปีนี้บาดนี้เป็นนางสงกรานต์สิมาเนี่ยก็คือนางทุ่งสะเทวีคุณพ่อคุณแม่ทุ่งสะเทวีสิมาในวันสงกรานต์คือได้มือถ้วนแล้วบาดทีนี้ก็สิได้มาแหนแห่เอ่อแหนแห่พระเศียรของพระบิดา หรือก็เศียรของท้าวกบิลพสหมดมาแห่ลงมาสรงน้ำบาดนี้การไปการมาของนางสงกรานต์บาดนางสงสาทีวีคุณพ่อคุณแม่เพิ่นขี่อีหยังมาบาดอืมนางสงสาทีวีน่ะอืมเพิ่นถืออีหยังมาบาดนี้เพิ่นขี่มาน่ะบ่อีแม่เพิ่นขี่มาว่าจังซี่เด้บาดนี้เออเพิ่นขี่มาน่ะเพิ่นขี่ที่เพิ่นขี่มาน่ะเออเพิ่นขี่พญาครุฑเพิ่นน่ะคุณพ่อคุณแม่ขี่พญาครุฑว่าซั่น อืม เฮ็ดจั่งใดบัดขี่พญาครุฑว่านางทุงสาเทวีนี่ เพิ่นทัดดอกไม้อืม ทัดดอกไม้ เออทัดดอกไม้ดอกอิหยังคุณพ่อคุณแม่ ดอกอิหยัง อืม แล้วบัดทีนี้ ก็เป็นดอกไม้ที่เพิ่นทัดนั่นแต่งมาเนี่ย แต่งมาเนี่ยเป็นดอก เอิ้นบ้านเราเอิ้นว่าจั่งใดล่ะอีพ่ออีแม่ทัดดอกอิหยัง อืม เดี๋ยวก็สิหาชื่อดอกไม้มาใส่ก่อนจำบ่ทันได้อีพ่ออีแม่สิมาเว้าสู่ฟังเออว่าเพิ่นทัดดอกอิหยังมาอืม แล้วบัดทีนี้ เราก็มาย้อนเอานี่ก่อนบาดย้อนเอามื้อเนาซะก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่มื้อเนา เออมื้อเนา มื้อวันเสาร์บาด มันไปถูก เออวันเสาร์นี่เพิ่นทำนายไว้ว่าจั่งใดคุณพ่อคุณแม่วันเสาร์นี่เพิ่นว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ เป็นวันสงกรานต์เพิ่นว่า ข้าวนาปลาทางเพิ่นว่า บ่ค่อยงามเดะอีพ่ออีแม่บ่ค่อยงามว่าซั่นเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดบุ เพิ่นก็ว่าไว้เนาะเราก็ว่าไปตามเพิ่นน่ะเนาะอีพ่ออีแม่ เออมื้อใดถูกมื้อวันเสาร์วันเนาจั่งซี้วันสงกรานต์เป็นวันอาทิตย์จั่งซี้ เพิ่นก็ทำนายทายทักไว้ อืม ต่อไป สำหรับคลิปต่อไปคุณพ่อคุณแม่ก็สิได้เบิ่งว่านางสงกรานต์เพิ่นขี่อิหยังมา เพิ่นถืออิหยังมาเป็นอาวุธแล้วเพิ่น สรรสังเวยอาหารอิหยังอิหยังก็สิเว้าต่อคุณพ่อคุณแม่ฟังในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ท้ายนี้ก็ขอกราบให้คุณพ่อคุณแม่ได้ มีอ่าสุขภาพ ร่างกาย สดใสแข็งแรงชื่นบานตลอดสงกรานต์ปีหกแปดสาธุ